สวัสดีครับ กลับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันพฤหัสบดีที่ แปด พฤษภาคมนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกยูโรปาลีกคู่ระหว่างแมนยูไนเต็ดกับแอตเลติกบิลเบาโบโดกลิมกับสเปอร์คอนเฟอเรนซ์ลีกคู่ระหว่างเชลซีกับเยอร์กาเดนและฟิออเรนติน่ากับเรอัลเบติสใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่มที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัววียังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับ เริ่มต้นกันด้วยเกมยูโรปาลีกในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับเวลาตีสองเกมระหว่างแมนยูไนเต็ดพบกับแอตเลติกบิลเบาโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แมนยูไนเต็ดต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในสี่เกมหลังสุดนะครับเป็นแอตเลติกบิลเบาครับที่เอาชนะไปได้สองครั้งแมนยูไนเต็ดเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของแมนยูไนเต็ดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยแพ้เบรนท์ฟอร์ด สามสี่ ชนะแอตเลติกบิลเบา สามศูนย์ เสมอบอร์นมัธ หนึ่งหนึ่ง แพ้วูฟแฮมตัน ศูนย์หนึ่ง และชนะลียง ห้าสี่ ปีศาจแดงบุกชนะแอตเลติกบิลเบาราบคาบ สามศูนย์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจ่อเข้าชิงชนะเลิศยูโรปาลีกเป็นครั้งแรกนับจากฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ได้รองแชมป์เกมลีกนัดล่าสุดพ่ายกับเบรนท์ฟอร์ด สามสี่ มัสไตเดลิกกลับมาลงสนามได้แต่ได้รับบาดเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออกนัดนี้ต้องเช็คสภาพร่างกายแต่ข่าวดีก็คืออามัดเดียโลหน้าขวากลับมาลงสนามเกมเดียวในฐานะตัวสำรองมีลุ้นช่วยทีมแต่ดิเอโกดาโลวิงแบ็กฝอยทองและสโดมาติเนสแนวรับอาเจนไตและโยชัวเซิร์กเซกองหน้าชาวดัตปิดเทอมไปก่อนหน้านี้แล้วขณะที่เอเดนเฮเว่นอยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายรูเบนอโมริมกุนซือชาวโปรตุเกส rotation ผู้เล่นยกแผงในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนัดนี้ตัวหลักอย่างอองเดโอนาน่าแฮร์รี่แม็กควายเลนี่โยโรกาเซมิโรลาสมุตฮอยลุนและบูโน่เฟนันเดสเตรียมคืนตัวจริงทั้งหมดฟอร์มห้านัดหลังสุดของแอตเลติกบิลเบาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยเสมอเรอัลโซเซดาด ศูนย์ศูนย์ แพ้แมนยูไนเต็ด ศูนย์สาม ชนะลาสปามัส หนึ่งศูนย์ แพ้เรอัลมาดริด ศูนย์หนึ่ง และชนะเรนเจอร์ สองศูนย์ แอตเลติกบิลเบาเจ้าภาพนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้พ่ายยับคาบ้าน ศูนย์สาม ในเกมแรกด้วยตัวผู้เล่นที่เหลือสิบคนร่วมชั่วโมงเศษโอกาสเข้าชิงถ้วยเล็กยุโรปเป็นครั้งที่สามและเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ที่ได้รองแชมป์ริบหรี่สภาพทีมจะขาดดานี่บีเบียนเซนเตอร์ที่ติดโทษแบนหลังโดนไล่ออกในเกมนัดที่ผ่านมานอกจากนั้นยังต้องเช็คความฟิตของออยอ่านซานเซตมิดฟิลด์ตัวรุกที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและนิโก้วิลเลียมปีกซ้ายที่เจ็บโคนขาหนีบแต่ทีมก็จะได้อูไนโกเมสกลับมาฟิตพร้อมออกสตาร์ทคาดว่าเฮดโค้ชเออร์เนสโตบันเบรเดเตรียมส่งชุดหลักลงเล่นในรายการนี้หน้าเป้าเป็นโอกาสของมาโรนซานาดีโดยมีอินยากิวิลเลียมลุยทางขวาตรงกลางอเล็กเบเรนกูเอฟอร์มดีพร้อมลุยส่วนทางซ้ายหากนิโก้ไม่ฟิตอาจจะเป็นหน้าที่ของอูไนโกเมสรับบทบาทแทนทัศนะผีแดงตุนความได้เปรียบจากชัยชนะ สามศูนย์ ในเกมแรกเกมนัดนี้เล่นง่ายกว่าไม่กดดันผิดกับแอตเลติกบิลเบาที่ต้องเดินหน้าเต็มสูบเข้าทางเจ้าถิ่นที่พร้อมตั้งรับและสวนกลับด้วยบอลคมๆจากบรูโน่เฟรนันเดสและความเร็วริมเส้นของอเลฮันโดกานาโชรวมถึงอามัดดิเยโลที่มีสิทธิ์ได้เคาะสนิมยูไนเต็ดดีพอย้ำแค้นผ่านเข้าชิงฟันธงต่อแมนยูไนเต็ดเฉือน ส สองหนึ่ง โดยในเกมฟาดแข้งระหว่างแมนยูไนเต็ดกับแอตเลติกบิลเบา คู่ที่สองครับเป็นเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองในเวลาตีสองอีกหนึ่งคู่นะครับเกมระหว่างโบโดกลิมพบกับสเปอร์ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้สเปอร์ต่อปอปอผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในเกมล่าสุดนั้นเป็นสเปอร์ที่เอาชนะมาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งฟอร์มห้านัดหลังสุดของโบโดกลิมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยแพ้สเปอร์ หนึ่งสาม ชนะ เค เอฟ ยู เอ็ม สามศูนย์ ชนะยุนเคเรน ห้าหนึ่ง เสมอโม สองสอง และแพ้ลาซิโอ หนึ่งสาม โบโดกลิมม้ามืดจากแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนลงเล่นในรอบรองชนะเลิศทั่วยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนัดแรกพ่ายมา หนึ่งสาม อย่างไรก็ตามในบ้านรายการนี้แข็งแกร่งชนะรวดห้าเกมหลังสุดสภาพทีมสมบูรณ์เต็มที่หลังได้โอเล่บอมเบอร์กองหน้าฝั่งซ้ายตัวหลักหายเจ็บข้อเท้ากลับมาลงสนามได้ในเกมแรกรวมถึงแพทริกเบิร์กกองกลางกัปตันทีมอันเดียสเฮลเมอร์เซนกองหน้าและฮาคอนเอฟเยนพ้นโทษแบนกลับมาคาดว่ากุนซือเคตินคานุเซนจะยึดระบบ สี่สามสาม เหมือนที่ถนัดแนวรุกเป็นสามประสานแพทริกเบิร์กแคสเปอร์ฮอกเยนพอสเตอร์เฮาเก้และอูลิสซาเนสเจ้าของประตูตีไข่แตกในเกมแรกพร้อมคุมแดนกลางฟอร์มห้านัดหลังสุดของสเปอร์ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยเสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง ชนะโบโดกลิม สามหนึ่ง แพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งห้า แพ้โคเปนเฮเกน หนึ่งสอง และชนะแฟรงก์เฟิร์ต หนึ่งศูนย์ ไก่เดยทองตุนความได้เปรียบแต่แอบมีเสียวเล็กน้อยหลังเสียประตูท้ายเกมนัดแรกในชัยชนะเหนือโบโดกลิม สามหนึ่ง ลุ้นเข้าชิงชนะเลิศยูโรปาลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ที่ได้รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจากการแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สอง ในเกมนัดชิงข่าวร้ายจากเกมแรกก็คือเจมส์แมดดิสันกองกลางตัวเก่งและโดมินิกโซลันกี้ศูนย์หน้าบาดเจ็บหัวเข่าและต้นขาตามลำดับต้องลุ้นหนักโดยเฉพาะรายแรกขณะที่ลูคัสเบิร์กวานกองกลางสวีดิชเจ็บข้อเท้าราดูดากุซินกองหลังเจ็บเอ็นหัวเข่าและซนฮึงมินกองหน้าเกาหลีใต้เจ็บเท้ากุนซืออังเก้ปอสเตโคกู rotation ผู้เล่นหลายรายในเกมลีกนัดล่าสุดนัดนี้พร้อมจัดเต็มคู่เซนเตอร์มิกกี้ฟานเดเฟนกับคริสเตียนโรเมโลได้พักมาเต็มๆพร้อมคืนตัวจริงแทนที่เบนเดวิสกับเควินด่านโชรวมถึงสองฟูลแบ็กเปโดปอโรเดสตินีอูโดกี้และห้องเครื่องโรดิโกเบนตากูพร้อมคืนตัวจริงส่วนแนวรุกอาจจะเป็นมาติแต่และเบสแนนจอห์นสันขณะที่หน้าเป้าโซลันกี้ไม่ฟิตอาจจะเป็นหน้าที่ของริชาร์ลิซอนทัศนะโบโดกลิมสู้ไม่ได้ในเกมนัดแรกอย่างไรก็ตามประตูตีไข่แตกท้ายเกมปลุกความหวังนัดนี้เล่นในบ้านจะเปิดหน้าลุยแบบไม่มีอะไรจะเสียในรังเป็นจุดแข็งอยู่แล้วขณะที่ไก่เดือยทองมาเยือนแบบไม่ฟูลทีมแม้คุณภาพผู้เล่นตัวต่อตัวยังเหนือกว่าแต่เจอบอลหนักๆของเจ้าถิ่นแล้วอาจจะยุบดูแล้วโบโดกลิมไม่แพ้แต่ก็ไม่น่าผ่านเข้ารอบอยู่ดีฟันธงรองโบโดกลิมไม่แพ้เสมอ หนึ่งหนึ่ง คู่ที่สามครับเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองเวลาตีสองครับเกมระหว่างเชลซีพบกับเยอร์กาเด้นโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เชลซีต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในเกมล่าสุดนั้นเป็นเยอร์กาเด้นที่แพ้กับเชลซีมา หนึ่งสี่ ครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเชลซีชนะสี่แพ้หนึ่งโดยชนะลิเวอร์พูล สามหนึ่ง ชนะเยอร์กาเด้น สี่หนึ่ง ชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ ชนะฟูลแลม สองหนึ่ง แพ้ลีเกียวอร์ซอ หนึ่ง หนึ่งสอง สิงห์บลูบุกถล่มเยอร์กาเด้นขาดลอย สี่หนึ่ง ในเกมนัดแรกจ่อเข้าชิงชนะเลิศทั่วยุโรปเป็นครั้งแรกนับจากฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่คว้าถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกในยุคของโทมัสทูเคิลสภาพทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติมเกมล่าสุดมาโลกุสโตแบ็คขวาหายเจ็บกลับมาลงเล่นได้แล้วแต่มาร์กิยูเวสลีย์โฟฟาน่าโอมาลีคีริแมนและซีกดูคูเร่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บส่วนมิโคไลมูดิกติดโทษแบนยาวด้วยสถานการณ์ที่ลุ้น top five ในลีกบวกกับการตุนความได้เปรียบจากเกมแรกเกมนี้คาดว่ากุนซือเอนโซมาเลสกาเตรียม rotation ผู้เล่นบางตำแหน่งภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ไทริกจอส คีแนนดูบิลลี่ฮอลเจแดนซานโชรีเจมเบอร์นัวบาเดซิลโตซินอาดาราบิเอโยและฟิลิปโยเกนเซนมีโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดฟอร์มห้านัดหลังสุดของเยอร์กาเด้นชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโดยเสมอ เอ ไอ เค หนึ่งหนึ่ง แพ้เชลซี หนึ่งสี่ ชนะออสเตอร์ หนึ่งศูนย์ เสมอ จี เอ ไอ เอส ศูนย์ศูนย์ และชนะราปิดเวียนนา สี่หนึ่ง เยอร์กาเด้นหมามืดจากสวีเดนแพ้คาบ้านจากเชลซีมา หนึ่งสี่ ในการเล่นรอบรองทั่วยุโรปเป็นครั้งแรกสภาพทีมเกมนี้จะขาดนีโน่ซูเกลซานเตรีฮาราร่าและออสการ์เฟเลนิอุสที่บาดเจ็บทั้งหมดที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือยานี่ฮอนคาวาร่าเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งท็อตแม็กเอ็นกูเอ็นลงล่าตะข่ายโดยมีโทเบียกุลิกเซนปั้นเกมสนับสนุนอยู่ข้างหลังทัศนะสิงห์บูเหนือกว่าอย่างชัดเจนแถมเกมนี้ได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านแม้หมุนเวียนผู้เล่นแต่ขุมกำลังที่ลงสนามก็พร้อมปล่อยของเยอร์กาเด้นเล่นตามภาพคุณภาพเป็นรองดูแล้วไม่รอดเลทนี้ลุ้นได้ฟันธงต่อเชลซีดุดันเกมนี้กด สามศูนย์ ครับคู่ที่สี่นะครับเป็นเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองเวลาตีสองครับเกมระหว่างฟิโอเรนติน่าพบกับเรอัลเบติสโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ฟิโอเรนติน่าต่อปอปอผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในสามเกมหลังสุดนะครับเป็นเรอัลเบติสครับที่เอาชนะไปได้สองครั้งส่วนฟิโอเรนติน่าเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งฟอร์มห้านัดหลังสุดของฟิโอเรนติน่าชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยแพ้โรม่า ศูนย์หนึ่ง แพ้เรอัลเบติส หนึ่งสอง ชนะเอมโปลี สองหนึ่ง ชนะกายารี สองหนึ่ง และเสมอเซลเย่ สองสอง ม่วงมหาการจากแดนอิตาเลียนรองแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกสองฤดูกาลติดต่อกันพ่ายนัดแรกที่แดนกระทิงดุ หนึ่งสอง โอกาสเข้าชิงสมัยที่สามติดต่อกันยังคงเปิดกว้างเกมที่แล้วดานิโลคาตันดีเจ็บต้นขานัดนี้ไม่น่าพร้อมลงสนามส่วนเอโออาโดโบรเวและอันเดียโคปานี่ยังไม่ฟิตเต็มร้อยขณะที่โดโดบาดเจ็บส่วนลูก้ารานิเอลี่พ้นโทษแบนกลับมากุนซือราฟาเอเร่ปาลาติโนเตรียม rotation ขุมกำลังมาตำแหน่งในรายการนี้มอยคีนกองหน้าตัวเก่งเตรียมประสานงานกับอันเบิร์สกุดบุนสันขณะที่ลูคัสเบลตรานก็พร้อม standby ด้านสุดท้ายเป็นดาบิดเดเคอามือเก่าชาวสเปนฟอร์มห้านัดหลังสุดของเรอัลเบติสชนะสี่เสมอหนึ่งโดยชนะเอสปันยอล สองหนึ่ง ชนะฟิโอเรนติน่า สองหนึ่ง ชนะเรอัลมาดริด ห้าหนึ่ง ชนะจิโรนา สามหนึ่ง และเสมอยากิวโลเนีย หน หนึ่งหนึ่ง เรอัลเบติสลงเล่นในรอบรองชนะเลิศถ้วยยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร โดยเฉือนฟิออเรนติน่า สองหนึ่ง ลุ้นเข้าชิงถ้วยยุโรปเป็นครั้งแรก สภาพทีมจะขาดดิเอโก ยอเรนเต้กองหลัง และมาร์คโรกากองกลาง คาดว่าจะต้องพักยาวจนจบฤดูกาลจากปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง และข้อเท้าตามลำดับ ขณะที่ซิมี่อาวีล่าอาจจะพักยาวเช่นกันจากปัญหาอาการบาดเจ็บต้นขาระหว่างซ้อม แต่ทีมก็จะได้ไอตอรุสบานพ้นโทษแบนในลีกกลับมากุนซือมานูเอลเปเยกินีเตรียม rotation ผู้เล่นบางรายในถ้วยนี้นับว่าเป็นเซดิกบากัมบู โดยมีอิสโก้สวมบท playmaker ทำเกมกับ สอง ตัวริมเส้น อัปเดต เอลซันซูลี่ และแอนโทนีที่ยืมตัวมาจากแมนยูไนเต็ดซึ่งยิงประตูในเกมที่แล้วพร้อมลากเลื้อย ทัศนะคู่นี้โอกาสยังเปิดกว้างจากสกอร์ สองหนึ่ง ในนัดแรกฟิออเรนติน่าได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์พร้อมลุยเต็มสูบขณะที่เบติสมีเกมโต้กลับที่อันตรายมาเยือนด้วยความมั่นใจจากฟอร์มในช่วงหลัง อย่างไรก็ดีม่วงมหากาฬแข็งแกร่งไม่เบา ดูแล้วมีโอกาสเบียดชนะ และลุ้นเหนื่อยในช่วงต่อเวลาพิเศษ ฟันธงต่อฟิออเรนติน่าเฉือน สองหนึ่ง อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ